สวัสดีครับผมก็วันนี้พบเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับผมใช้คำว่าอีกแล้วนะสำหรับวันนี้เนาะ <laughs> โอเคครับผมทีนี้เราจะมาทำการทดสอบartifact นะครับผมซึ่งได้รับการ request มาจากคอมเมนต์คลิปเมื่อเช้าเนาะ ซึ่งเขาต้องการเห็นระหว่าง Gladiator บวก Thundering เนี่ยปะทะกับThundering บวก Golden ซึ่งเป็นartifact เซตใหม่ของ Fontaine นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะโดยจะแถมไปด้วยเลยก็คือทางด้าน Golden บวกกับ Gladiator ด้วยนะครับผมแต่จะทำเรียกว่าไขว้กันให้ครบ3อันเลยนะจะดูว่าอะไรแรงสุดนะฮะซึ่งต้อง ขอบอกก่อนนะผมว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง status ที่ต่างกันนะครับผมไม่จะเป็นเรื่องชำนาญธาตุเอ่ย ATK เอ่ยรวมไปถึงทางด้าน cri damage เอ่ยครับผมประมาณนี้นะก็ต้อง พิจารณาเอานะครับผมถ้าเกิดใครเก่งคิดเลขคิดคำนวณนะก็ลองไปคิดดูว่าถ้าเกิดมันเติมมา เท่านี้เท่านี้เท่านี้มันจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะซึ่งผมไม่เก่งเลขเลยครับผมให้คำตอบไม่ได้ฮะก็ได้จะแค่จากความรู้สึกเท่านั้นเองกับแค่ทำให้ดูนะฮะก็ ต้องพูดไปประมาณนี้ก่อนเพื่อให้คนเข้าใจนะฮะแล้วก็แก้เรื่องหนึ่งนะครับผมบางทีผมไม่ได้ทำ อธิบายไว้ในคลิปก่อนเนาะบางคนอาจจะงงว่าเล่นกับทางด้านทีมไม้ไอ้เซตที่ผมใส่เนี่ยดีสุดใช่ไหมไม่ใช่ครับผมจะเป็นเซตกิลเดตนะฮะ เล่นกับทีมไม้จะเหมาะกว่านะครับผม ซึ่งที่ผมให้ดูแบบนั้นไปเพราะผมเล่นแบบนี้มาตลอดนะฮะ แล้วผมก็ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้แล้วเวลาทดสอบ damage มันเห็นง่ายนะผมไม่ต้องทำการผสมธาตุผสมอะไรเลยครับผมก็อยากให้เห็นได้เป็น pure ๆนะว่าอันไหนแรงกว่าไม่แรงกว่ามันคือเมนิเพชรในตัวนะครับผมซาซิเนะฮะก็ไอแบบที่ผมเล่นเนี่ยมันไปทุกทีมนะฮะ ไม่ต้องพึ่งเฉพาะอยู่กับทีมไม้อย่างเดียวนะฮะโอเคก็เกินซะยาวนะเกือบ2นาทีทีนี้จะทดสอบเลยฮะ เราจะมาดู status แรกๆกันนะครับผมก็คือทางด้าน พลังโจมตีนะฮะเอ้ยทำไมมันพุ่งขึ้นมาวะเนี่ยมัน เป็นอะไรของมัน ไม่เคยเท่ากันสักทีนะโอเคไม่รู้ไปใส่อะไรมานะเอ้าดูประมาณนี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวผมขอเช็ค artifact ก่อน Gladiator Thundering โอเค ก็ damage ที่ 2,000 นะฮะไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะมันพุ่งเยอะกว่าปกติแล้วก็ทำนานธาตุ110 นะฮะ อัตราคี60ความแรงคี241นะครับผมอาวุธก็จะเป็นคางุระแดนนะฮะartifact เราก็รู้ดีนะผมก็คือ Gladiator กับ Thundering นะฮะ กลุ่มดาวคือ C3 โอเคเราก็จะไปทดลองกันครับผมกับทางด้านนักบัลเล่คู่นะฮะ ก็ลงไปซัดพี่แกทั้งคู่นะฮะขออนุญาตด้วย
律令直。
ก็เดี๋ยวรอเขาถอดหมวกนิดนึงนะฮะมันก็จะแรงขึ้นหน่อยอ่ะตุงเข้ามาฮะ 5,100 5,100ฮะแต่ขี้ไม่ออกเลย 17,400ครับผม เอาใหม่ฮะ 17,400 แล้วก็ 5,100 นะฮะเมื่อไม่ติดขี้โอเคครับผมก็ผมว่าเห็น damage กันพอสมควรละ โอเคฮะแล้วก็ทำการกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะฮะ ทีนี้พอเสร็จเซตนี้ไปนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นทางด้าน Golden บวกกับ Thundering นะฮะก็คือเปลี่ยน ทางด้านดอกไม้กับขนนกเนาะซึ่งผมก็น่าจะถือว่าแจ๋วอยู่นะฮะเพราะว่า มันค่อนข้าง status ดีอยู่นะไอ้ทางนี้ที่ผมทำมาเนี่ยไอ้เซตใหม่ Golden เนี่ย เนี่ยอันนี้ค่ะเยอะๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมขอ reset นิดนึงเผื่อมันติด bug ติดอะไรอยู่โอเคครับผมรอบนี้ก็จะเป็นทางด้าน ATK เนี่ย1886ชนะธาตุ68นะครับผมแล้วก็ อัตราคีที่62ครับผมคะแนนคีที่220นะฮะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า damage เราตกมา100 100กว่าๆนะประมาณ120 130 140ราวๆนี้นะฮะแล้วก็ทางด้านคี damage เนี่ยตกมา15นะฮะ14 15เนาะโอเคก็ประมาณนี้เราก็จะไปลองดูครับผมทางด้าน2ไฟฟ้ากับ2 Golden นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ตุ๊บครับกลางเลยครับผมทีนี้จะมีเรื่องปัญหาเรื่อง
呪言直呪言。
damage ที่มันไม่เท่ากันนี่แหละ โอเคครับผม5,080 80เท่าไหร่นะเมื่อกี้5,083กับทางด้าน 16,000ครับผม
律令
16,500นะฮะ
呪言。
ตกลงจากเดิม500 400ประมาณ900ครับผมตกจากเดิม900นะฮะประมาณ800 ถึง 900นะฮะ ซึ่ง ถามว่าเบาลงเยอะไหมก็พอสมควรนะเกือบถึง 1,000 เลยเพราะว่า damage มันตกลงราวๆ100กว่าๆครับผมก็ ผมไม่แน่ว่าถ้าเกิดมันเท่ากันเนี่ยมันจะแรงกว่าไหมนะอันนี้ต้องให้ทุกคนไปคำนวณดูนะฮะผม ช่วยไม่ได้จริงๆนะ ทีนี้เราจะมาลองทางด้าน Golden Troupe กับทางด้าน Gladiator นะครับผมที่จะเป็น Gladiator นะซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีของดีหรอก มันหายากนะโดยเฉพาะไอ้ส่วนหมวกเนี่ยตึงสุดเลย <coughs> ขอไอสักหน่อยฮะ พูดยาวมันติดคอ <coughs> โอเคครับ พลังโจมตีเนี่ยเรามี 1,955 เนาะสำหรับธาตุ173 นะฮะข้างในก็จะเป็นทางด้านอัตราคีที่ 53 ความแรงคีที่ 239 นะผมซึ่งความแรงคีเนี่ยเท่าๆกับเซตแรกที่เราใส่เลยก็คือทางด้าน2 Gladiator กับ2ไฟฟ้านะฮะโอเคก็ประมาณนี้ อัตราคีตกลงมาพอสมควร แล้วก็ damage เราก็เพิ่มจากอันเมื่อกี้100ครับผม ตีไปประมาณนี้นะฮะให้มันเข้าใจง่ายๆอ่ะไปกันครับผม โอ้เกือบปิดตัว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราสวัสดีกันก่อนหัวโล้นโอเคครับ
直律令呪言。
ตุ๊บตุ๊บฮะ5,200กับ 17,900นะครับผม 17,900นะฮะ 5,200กับ 17,900โอ้แรงมากเลยนะฮะเซตรอบนี้นะฮะ คือเห็นกันชัดๆเนาะ
律令呪言律令。
เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ damage แบบเห็นง่ายมาก ทีนี้ก็สรุปได้แล้วผมว่าอันไหนแรงสุดนะฮะ ผู้ชนะก็คือเซตใหม่ที่เรา เพิ่งคิดกันสดๆเลยนะฮะผมไม่ได้อยู่ในการ request มาเลยก็คือทางด้าน2 Gladiator กับ2 Golden ครับผมแรงที่สุดนะฮะสำหรับการเล่นยามิโกะเนาะ ก็อาจจะเพราะอะไรสักอย่างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันแรงกว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะมันแรงกว่า โอเคครับผมก็ได้ผลสรุปแล้ว ผู้ชนะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจในการใส่ได้นะครับผมจริงๆอ่ะเราก็ใส่4ชิ้นที่ผมเคยทำให้ดูในคลิปแรกนะคือแรงแล้วนะ ก็แค่ status ที่ผมทำให้ดูในคลิปแรกนะมันไม่ค่อยสูงนะฮะมันก็เลยค่อนข้างแบบว่าต่ำกว่ามาตรฐานหน่อยถ้าเกิดมาได้ status ขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยผมบอกเลยมันแซงแน่นอนฮะไอ้ Golden เนี่ยมันแรงจริงนะฮะสำหรับพวกตัวละคร สาย damage off-field นะฮะ ซึ่งมันน่าจะใส่ได้หลายตัวเลยแหละก็ต้องลองดูนะผมอาจจะแรงกว่าเซ็ตเก่าๆด้วยซ้ำไปนะ
最近の八重堂の小説は
ก็ต้องลอง เอามาใช้ดูนะหมายถึงว่าพอมัน status สวยๆแล้วเนี่ย
異世界転生ものが多すぎる。
เราค่อยเอามาเปลี่ยนใช้นะฮะมาทดสอบดูว่าตัวไหนมันใช้ได้มันแรงกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ย
自分たちの世界がそんなにも不満なのじゃろうか。
จะได้หามาใช้กันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะมีข้อติชมตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยนะฮะก็ไม่ได้เก่งเรื่องการทำเรื่องข้อมูลพวกนี้สักเท่าไหร่ครับผมก็เห็นไหมฮะมันโชว์กันเพียวๆอย่างนี้เลยนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย